เรียนคณะกรรมการผู้ประเมิน การขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะตามรูปแบบวเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า นายวริศคำยวง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนบ้านโป่งน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ขออนุญาตนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ตามแบบที่ปรากฏในคลิปและแผนจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านโป่งน้อยจัดเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่และเป็นโรงเรียนประจำตำบล ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ แต่มีความหลากหลายทางด้านชาติพันธุ์ของผู้เรียน ทำให้เกิดความยากลำบากในการสื่อสารระหว่างครูกับผู้เรียน จึงทำให้นักเรียนขาดความรู้ความเข้าใจในเนื้อหารายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา จากการจัดการเรียนการสอนรายวิชาสุขศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สาระการเรียนรู้ที่สี่ การสร้างเสริมสุขภาพ สมรรถภาพ และการป้องกันโรค ผู้สอนได้วิเคราะห์สภาพปัญหาจากการดำเนินการผ่านกระบวนการ พี แอล ซี และสัมภาษณ์นักเรียนเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนรายวิชาสุขศึกษา พบว่า การจัดการเรียนการสอนรายวิชาสุขศึกษา มีการเรียนการสอนที่ไม่หลากหลาย เน้นการบรรยายเป็นหลัก ทำให้ผู้เรียนเกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย ไม่มีความน่าสนใจ ขาดแรงกระตุ้นในการเรียนรู้ จากสภาพปัญหาและคุณภาพการเรียนของผู้เรียนดังกล่าว ทำให้ข้าพเจ้าเกิดแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ในรายวิชาสุขศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ข้าพเจ้าได้ศึกษารูปแบบการสอน มีการทดลองใช้เทคนิคและวิธีการสอนแบบต่างๆ เพื่อจะหาวิธีที่ดีที่สุด เหมาะสมที่สุด ให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้น Active Learning จึงเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดการสร้างสรรค์ทางปัญญา ที่เน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาวิชา ทำให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ หรือสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นในตนเอง ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านสื่อ หรือกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีครูผู้สอนเป็นผู้แนะนำ กระตุ้น หรืออำนวยความสะดวกให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ขึ้น โดยกระบวนการคิดขั้นสูง คือ ผู้เรียนมีการวิเคราะห์ สังเคราะห์ และการประเมินค่าจากสิ่งที่ได้รับจากการเรียนรู้ และนำไปใช้ในสถานการณ์อื่นๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนั้น ข้าพเจ้าได้ใช้กระบวนการการมีส่วนร่วมของสมาชิก พี แอล ซี ตามวิธีการจัดการเรียนการสอนแบบ Lesson Study ซึ่งประกอบไปด้วย สาม ขั้นตอนคือ การวางแผน การปฏิบัติการสอน และการประเมินสะท้อนผลการสอน มีการร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสังเกตการจัดกิจกรรม สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ เกิดประโยชน์โดยตรงกับผู้เรียน และพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพอย่างเต็มศักยภาพตลอดไป จากการที่ข้าพเจ้าได้นำการเรียนการสอนแบบ Active Learning มาใช้ เพื่อพัฒนาทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ และสมรรถนะการจัดการตนเองอย่างมีสุขภาวะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สาระการเรียนรู้ที่สี่ การสร้างเสริมสุขภาพ สมรรถภาพ และการป้องกันโรค ทำให้เกิดผลลัพธ์ด้านการเรียนการสอนคือ ผู้เรียนมีผลงานหรือผลปฏิบัติ เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการจัดการเรียนรู้ของครู สะท้อนถึงการได้รับการพัฒนาทักษะพื้นฐาน Basic Skill ความสามารถในการเรียนรู้ Cognitive Ability การบูรณาการทักษะในการทำงานตามวัย Cross Functional Skill และคุณลักษณะของผู้เรียนจากใบงานที่สาม เรื่อง การเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง ในเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนบ้านโป่งน้อย ร้อยละแปดสิบขึ้นไป มีความรู้ความเข้าใจตามตัวชี้วัดต้องรู้ ควรรู้ ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ในเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนบ้านโป่งน้อย มีทักษะด้านการคิดอย่างมีวิจารณญาณ และสมรรถนะด้านการจัดการตนเองอย่างมีสุขภาวะ เป็นไปตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรฐานสมรรถนะ ตรงตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด จากการที่ข้าพเจ้าเลือกวิธีการสอนแบบ Active Learning มาใช้แก้ปัญหาในการเรียนการสอน โดยแต่ละขั้นตอนมีการสร้างแรงจูงใจให้ผู้เรียนเกิดทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ และสมรรถนะด้านการจัดการตนเองอย่างมีสุขภาวะนั้น สิ่งที่ข้าพเจ้าควรพัฒนาต่อไปคือ การนำเอาวิธีการสอนแบบ Active Learning ไปปรับประยุกต์ใช้กับเนื้อหาในส่วนอื่นๆ เพื่อแก้ไขปัญหาในการเรียนการสอนให้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อไป ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ตามแผนจัดการเรียนรู้ที่ได้เสนอเพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะในครั้งนี้ ขอบคุณครับ